AAS Auto Detailing Centre ศูนย์ดูแลรักษารถยนต์ครบวงจร ทางเราได้เป็นตัวแทนนำเข้าผลิตภัณฑ์เคลือบเซรามิก ภายใต้แบรนด์ ULGO โดย ULGO นี้เราเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบเซรามิกบนผิวสีรถ การเคลือบเซรามิกบนผิวกระจกนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กพลาสติกภายนอกรถ ทางเราก็มีใช้ผลิตภัณฑ์ของ ULGO เราก็อยากจะให้มีตัวแทนนะครับที่ว่าสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ULGO เซรามิกของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับจากหลากหลายประเทศทั่วโลก สิ่งที่แตกต่างจากทั่วๆไปก็คือ ซึ่งเป็นสูตรที่ได้การยอมรับในความเข้มข้นของตัวน้ำยาเอง ในตัวของผลิตภัณฑ์ผลงานออกมาเอง ซึ่งนอกจากเราจะจัดจำหน่ายให้กับศูนย์ตัวแทนแล้ว เราก็มีผ่านการฝึกอบรมจากทีมงานจากญี่ปุ่น training การปฏิบัติงานนะครับ การทำงานอย่างถูกวิธีนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับจากหลากหลายศูนย์ตัวแทน car detailing ในบ้านเราเอง หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ของทาง ULGO Thailand ได้เลยนะครับ หรือเบอร์ติดต่อนะครับสำหรับอันนี้ก็สวัสดีครับ